จ่ายแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ได้ เอ็ม จี ห้า แต่งครบจัดเต็มแบบนี้แล้ว จ่ายไม่ได้หรือคะ หรือคะ หรือคะ สวัสดีค่ะ เอ็ม จี พลอยโปรเทพ วันนี้มาเจอกับพลอยนะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำรถนะคะ น้องใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ก็คือน้อง เอ็ม จี ห้า นะคะ ที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ number one เลยตัวนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะพลอยจัดเต็มให้แบบนี้นะคะ ทั้งชุดแต่งทั้งสติกเกอร์นะคะ two-tone สองสีแบบนี้ พร้อมของแถมอีก ยี่สิบ รายการด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผ่อนของเขาจะสบายมากนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ใช้เงินออกรถที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทด้วยกันนะคะ และใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นกังวลไปเรื่องไฟแนนซ์หรือเรื่องรับรถนะคะพลอยมีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แล้วพลอยมีบริการส่งรถนะคะ ทั่วประเทศด้วยกันเลยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะคะนะคะนะคะ
เสียไม่ได้หรือคะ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 
นี่นะคะ ได้หมดค่ะ พนักงานบริษัทนะคะข้าราชการฟรีแลนซ์นะคะ ขายของหรือแม้กระทั่งขายลอตเตอรี่เกษตรกรนะคะ ลองปรึกษามาคุยกับพลอยก่อนได้นะคะพลอยยินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์นะคะ และยังไม่พอนะคะ ถ้าใครมีเคสที่ติดขัดทางอะไรนะคะ ลอง inbox มาคุยกับพลอยก่อนได้ค่ะพลอยยินดีนะคะ ปั้นเคสให้ทุกเคสเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยค่ะ พร้อมหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมในราคาแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะ เก๋ไก๋มากไม่เหมือนใครนะคะ ก็ยังได้เบาะหนังอีกด้วยนะคะ ถึงขนาดไม่ใช่ตัวท็อปนะทุกคน เอ็ม จี ก็ใส่ใจรายละเอียดนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ นั่งสบายมากๆถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพลอยจะทิ้งไลน์กับเบอร์โทรไว้ให้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะพลอยฝากติดตามนะคะ เพจใหม่ของพลอยด้วยนะคะ เอ็ม จี พลอยโปรเทพภาษาไทยและก็ เอ็ม จี ภาษาอังกฤษค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ วันนี้พลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ